เมื่อผมเป็นครอบครัวเดียวกับ CameraMan โดยผมต้องทำภารกิจไปกับพวกเขา ไปจัดการ Skibidi Toilet ให้ชาวบ้านจะสำเร็จหรือไม่กดไลค์และไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยหิวจังเลยนี่ไงถึงร้านแล้ว เข้าไปกินข้าวหน่อยละกัน เราสั่งอาหารไปล่วงหน้าแล้ว เอ๊ะ เจ้าของร้านไม่อยู่หรอ อ๋อ นี่ไงนี่เมนูเรา นี่ โอเค กินเลยละกัน อร่อยจังเลยแต่มาคนเดียวไม่มีใครมาด้วยเลย ถ้ามีคนมานั่งด้วยก็คงจะดี แต่เราเหงามากเลยแฮะ เล่นโทรศัพท์ดีกว่าเฮ้ย น้ำอ่าอร่อยจัง
ของร้านไปไหนเนี่ย
เอ็มเฮ้ย
เฮ้ยหัวหน้า
CameraMan ฮะ
หัวหน้า
ฮะ
หัวหน้าทำอะไรที่นี่เนี่ย
หัวหน้า ฮะ หัวหน้า ใครหัวหน้า
ใช่หัวหน้า
เดี๋ยวนี่
คุณไงหัวหน้า
CameraMan นี่ หัวหน้าอะไรเดี๋ยวผมมากินข้าว
ฮะ
คุณ ผมเป็นหัวหน้าคุณตอนไหน
เอาก็คุณเป็นหัวหน้าเนี่ยไม่เชื่อดูรูปเนี่ย
หัวหน้า หัวหน้าอะไรล่ะ
ยังไม่เชื่อดูไม่เชื่อลงเนี่ยรูป
อะไร ไหนเอ้ย เออว่ะ เฮ้ยทำไมเหมือนเราเลยฝาแฝดปะเนี่ย ไม่ใช่นะ
หัวหน้ามาทำอะไรเนี่ยหัวหน้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่หัวหน้า
โอ้ไม่ใช่ได้ไงเนี่ยเหมือนขนาดนี้
ผม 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 ผมเป็นคนธรรมดาครับที่มากินข้าวที่ร้านนี้ครับ ผมไม่ใช่หัวหน้าอะไรครับ ว่าแต่ CameraMan มาทำอะไรตรงนี้
เอาก็มาตามหัวหน้าไงก็จะมีประชุมใหญ่นี่
หัวหน้าเลยวะอ่ะเออเป็นหัวหน้าก็ได้ปะอ่ะเออว่าไง ว่าไง
นี่ไงหัวหน้าก็เมื่อไหร่เราจะประชุมอ่ะ
อ๋อประชุม ประชุมเหรอ ประชุมอะไรวะประชุมอะไร
ใช่
อ๋อ ประชุมเกี่ยวกับอะไรนะ ลืม
ผมก็ประชุมใหญ่เกี่ยวกับผู้กำจัดพวกสกีบิดี้ไง
อ๋อ เออใช่ โอ้ โอเค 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 นั้น เดี๋ยวมากินข้าวกันมา เดี๋ยวไปเลย
ได้ได้ได้ งอม
เฮ้ย เดี๋ยวพึ่งดิ นี่
หัวหน้าไปยังเนี่ย
อ่า โอเค โอเค ไปเลย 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 ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่ แล้วสำนักงานเราไปทางไหนอ่ะ
ก็เอาหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าลืมอ่ะ
เออ ลืม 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 นำหน่อย นำหน่อย เฮ้ย
มามาตามผมอ่ะ
เราเป็นคนธรรมดาอยู่ๆเรากลายเป็นหัวหน้าพวก CameraMan ได้ไงอ่ะ ไม่มีหัวหน้าอะไรอ่ะ ทำไมหน้าไม่เหมือนขนาดนั้นน่ะอ่ะ
หัวหน้ามีรถไหม
นี่ไงรถ เนี่ย เออ
ไอ้คันไหนคันนี้
โอ้ย
งั้นเดี๋ยวผมขับไปแล้ว
อ่ะขับขับเลยขับเลย มันไปทางไหน ไป
ทางนี้
เอ๊ะตรงนี้ไม่คุ้นเลยแฮะ
เหมือน
นี่ CameraMan พามาที่ไหนเนี่ย
ก็สำนักงานไงหัวหน้าจำไม่ได้เหรอ
ฮะ เฮ้ย ประตูมันอยู่ทางนั้นไม่ใช่หรอ
ผมหาที่จอดก่อนจอดตรงนี้แหละ
อ๋อหาที่จอด
ตรงนี้แหละ
นี่ ที่นี่คือที่ไหน
ก็สำนักงานเราไงหัวหน้า
สำนักงานเกี่ยวกับอะไร
ก็กำจัดสกีบี้ไงหัวหน้าหัวหัวหน้าจำไม่ได้เหรอ
เราไม่ใช่หัวหน้าเอ้ยเปล่าโอเคเราเป็นหัวหน้านี่แหละโอ้ยทำไมใหญ่จังเลยสวยด้วย
อะไรนะ อยู่แล้วนะ
สุดยอดใครเป็นคนทำเนี่ย
แล้วใครไม่ปิดประตูเนี่ย
เมื่อไหรจะกำจัด Skibidi Toilet ได้วันเนี่ย
เฮ้ใครพูดอ่ะอู้
ใครไม่ปิดประตูเนี่ย
อู้สวยจังเลยทำไม
เออสวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับหัวหน้า
ทำไมที่นี่ใหญ่จังเลยบัดดีใครพูดโอ้โหทำไมทุกคนหน้าเหมือนกันจังเลยคนไหนคือใครบ้างเนี่ย
ผมคือคนที่กระโดดอยู่
หรอไอเนี่ย
ว่าไง
เออเสียงไม่เหมือนกันแต่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะนี่ที่นี่มันคือที่ไหนทำไมไม่เคยมาเลยแฮะงงไปหมดแล้วทำไมมีคอมเยอะแยะเลยอ่ะ
ก็บริษัทของหัวหน้าไงครับ
หัวหน้าเป็นไรเนี่ยวันนี้
อ๋อโอเคบริษัทของเราแล้วเราเราต้องประชุมอะไรนะ
ก็กำจัด Skibidi Toilet
โอเคโอเคมามามา
หัวหน้าหัวไปชนอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
อ่าทุกคนนั่งนั่งนั่งอ่าเดี๋ยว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 ทุกคนนั่งตรงนี้ไปเดี๋ยวหัวหน้านั่งตรงโซฟาฟัง
นั่ง
เราต้องประชุมเกี่ยวกับเออ
Skibidi Toilet
ใช่ Skibidi Toilet โอ้ยเราต้องทำงานกันเป็นทีมมาเข้าใจไหมทุกคน
ใช่เราทำงานเป็นทีมเพราะว่าเราเป็นครอบครัว
เข้าใจ
ครอบครัวอะไร
เดียว กัน
We are family
ครอบครัว CameraMan
เฮ้
ใช่แล้วใช่แล้ว
ย ทำไมหัวหน้าตัวแปลกอยู่คนเดียวหัวหน้าไม่ได้เป็น cameraman อ่ะเงี้ย โอ้ย อะไรเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่ๆก็มีคนมาลากแน่ วันนี้หัวหน้ามาแปลกนะหัวหน้าเขาอยู่คนเดียวก่อนแป๊บนึงเปิดประตูให้หน่อยสิ
อ่ะอ่าอ่าครับหัวหน้าครับเชิญครับ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ๆ cameraman ก็เรียกเราเป็นหัวหน้าแล้วไอ้นั่นเป็นใครที่อยู่ในรูปมันหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยแล้วคนมันก็เข้าใจผิดเนี่ย โอเคเปิดประตู
เชิญครับหัวหน้าเชิญครับเชิญครับ
โอเค ก็คือเรื่องที่หัวหน้าจะพูดนะก็คือเฮ้ยทุกคนใครโทรมาเดี๋ยวหัวหน้ารับสายก่อนใครโทรมาเนี่ยฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลครับ
เฮ้ย
ฮัลโหลครับอ่าอันนี้ใช่บริษัทกำจัด Skibidi Toilet หรือเปล่าครับ
อ๋อนี่พวกนายใช่ปะนี่ใช่บริษัทกำจัดปะ
อ่ะใช่สิครับหัวหน้า
อ๋อใช่ครับใช่
ตอนนี้โถส้วมเต็มบ้านผมไปหมดเลยครับช่วยมาช่วยหน่อยได้ไหมครับ
เอ้ย คุณเออคุณคุณใจเย็นครับคุณอยู่อยู่เฉยๆก่อนนะครับผมคุณหาที่ปลอดภัยอยู่นะครับเดี๋ยวพวกผมไปช่วยครับ
ครับครับผม
คุณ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 ส่งที่อยู่มาได้ไหมครับส่ง
ได้ได้ได้ครับได้
ครับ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 คุณห้ามตายนะครับ
ครับ
โอเคครับวางใจครับนาดินที่พูดใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยรีบไปสิเขาอืมดูตามสัญญาณวิทยุเลยที่เขาโทรเมื่อกี้
ที่ไหนอะหัวหน้า เดี๋ยวอืมโอเคผมรู้ทางไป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 
ไปแต่ เฮ้ยทุกคนไป
ว่าไง
เร็วเร็ว
ไปไหน
เอ้ามืดแล้วเห รอ
Skibidi Toilet มันมาแล้วไปเฮ้ยต่อเมื่ออีกแล้วโอ้ยไปกันเถอะไปกันเถอะอ่ะขึ้นรถขึ้นรถใครรู้ทางนำใครขับรถเนี่ยไป
ผมรู้ทาง ผมขับเองผมขับเอง
เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะเพราะว่าเขาอะโดน Skibidi Toilet จับเข้าใจไหมทุกคน
เข้าใจครับ
โอเคมีอันตรายพวกนายต้องรับผิดชอบฉันจะหักเงินเดือนทุกคนโอเคไหม
ได้เลยครับรับทราบครับ
ห้ามให้เกิดอันตรายแม้แต่นิดเดียว
โอเคครับผมจะเดินทางตาม จี พี เอส ตอนนี้
โอ้ยโอ้ย โอ้ยแล้วให้จอดรถตรงนี้ทำไมเนี่ย
อ๋อพอดีตรงนี้ทางนี้ต้องเดินแล้วครับเนี่ยครับผมเราต้องเดินเข้าไปในป่า
นี่เหรอ เดี๋ยวแต่แต่ว่า นี่พวกนายเป็น cameraman พวกนายมีพลังแบบนี้ไงแต่หัวหน้าหัวหน้าเป็นคนหัวหน้าไม่มีปืนหัวหน้าไม่มีอะไรเลย
เออ เอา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 ปืนไปครับหัวหน้า
มันเป็นพลังแบบของของพวกนายไปน่ะ
อันเดียวกันเลยครับ
โอเคไปเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
เอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
เดี๋ยวพวกหัวหน้าเข้าไปเลยนะผมขอรออยู่ข้างนอกแล้วกัน
อ่ะโอเคไหนมาไป
อ่ะ
เดี๋ยวผมเฝ้ารถ
ทางไหน
ไปเถอะ
นายดูตามสัญญาณดิเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าเขาไม่ปลอดภัย Skibidi มาแล้ว
ทางซ้ายไม่ใช่ทางขวา
บ้านหลังนั้นป่ะ
อ่ะตรงไป
เฮ้ย เฮ้ยห
ถัอยหลัง
วหน้าเห็น
เอ้ยน่าจะบ้านหลังนั้นนะครับเราเราเราไปกันเถอะ
Skibidi เฮ้ย ไปไปไปเฮ้ยไม่มีเต็มเลยเฮ้ยเหมือนหัวหน้าเห็นขา Skibidi มีขาด้วยไป
ฮะผมว่าไม่น่าใช่นะครับ Skibidi เอ้ยเอ้ยหัวหน้ามันกลายพันธุ์
นายอยู่ไหนเนี่ย ฮะ ไหน
มันมีขาแล้วหัวหน้า
เฮ้ยเฮ้ยอืมอืมอู้เฮ้ยเฮ้ยตกใจโอเคไหนมีอีกมีอีกโอ้บ้านหลังนี้เหรอเหมือนเอาบ้า
เฮ้ยระวังครับหัวหน้า ระวังตัวนะครับหัวหน้า โอ้ย
ลูกค้าเฮ้ย อืม นี่นี่ไปให้หมดโอ้ยโอ้ยอย่ายิงหัวหน้า
โอ้ยไฟไหม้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 
ไอพวก Skibidi นี่ไปตายให้หมดไปโอ้ย
ตายตาย
ลูกค้าอยู่ไหน
แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วลูกค้าล่ะ
ฮัลโหลครับคนลูกค้าคุณอยู่ไหนคน
เออ
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย เขากลายเป็น Skibidi Toilet ไปแล้ว
โอ้ย เอ้ยโอ้ย
เฮ้ยหัวหน้ามันกลายเป็น Skibidi Toilet ไปแล้วไม่นะลูกค้า
ลูกค้าอยู่ไหนนี่ห้องน้ำคุณลูกค้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้อย่าบอกนะเขาตาย
โอ้ย ลูกค้ากลายเป็น Skibidi Toilet ไปแล้ว
จริงปะเนี่ยเดี๋ยวดับไฟก่อนจริงปะเนี่ย
ผมว่าน่าจะใช่นะครับ
เรามาช้าเกินไปเหรอเนี่ย
โอ้
เอาไงดีเอาว่าเหมือนเราจะมาช้าเกินไปเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะได้ยินผมไหม
เหมือนเสียงตัวใหญ่มากๆ Skibidi ตัวใหญ่เหรอ
อย่าอย่าอย่าบอกนะว่ามันกลายพันธุ์
อะไร ไหนเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จัดการมาสิ
ไม่มีไม่มีพิษเอาไว้อย่ายิงหัวหน้า
เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวหน้ายิงผม
เฮ้ยมันอ้วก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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หัวหน้ายิงผม โอ้ยโอ้ย
โอ้ ทำไมหัวหน้ามาช้าจังเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
ฮะเฮ้ย cameraman นำมาช่วยสิเฮ้ย
โอ้ย โอเค
ตายแล้ว
ตายแล้วหัวหน้า
ตายแล้วโอ้ยนายไปไหนมา
เฮ้ย
เอาก็ผมเฝ้ารถให้ไง
เหมือนตัวเมื่อกี้มันจะกลายเป็นผู้นายเห็นใช่ไหม
แล้ว เห็นมันตัวใหญ่มากเลยหัวหน้า
ไอตัวเมื่อกี้ ไม่มีถังพิษอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็อ้วกออกมาเกือบตาย
โอ้ไม่นะ
โอเคแต่เหมือนตอนนี้ลูกค้าเราจะตายจริงๆเอาว่าเดี๋ยวเรากลับกันเถอะถ้าไม่มีแล้ว
ตายแล้ว ไปไปไป
เนี่ย ฉันบอกเลยนะว่าถ้าลูกค้าตายต้องหักเงินเดือนหรือไม่ไล่ไม่ก็ไล่ออก
อ่ะหัวหน้าเพิ่มมานี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
อะไร
ไม่เคยมีนะกฎเนี้ย
กดเนี้ยก็ฉันจะเพิ่มมันเนี่ยทำไมอะ
ใช่
ทำไม
อ้าวมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยไปกลับเร็ว
อ่ะโอโอเคโอเคก็ได้
เดี๋ยวถึงอันนี้ถึงสำนักงานต้องคุยกัน ไม่รู้อะแต่ไล่ออกแน่ๆ
โอ้ย
ฉันจะขับรถกลับคนเดียวพวกนายอยู่ที่นี่ไปแล้วกันไปแล้วไม่ยุ่งแล้วเว้ย
เอ้าทำไมหัวหน้าทำเงี้ย เอ้า
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวมันมันอยู่ตรงนี้ด้วยไอตัวนี้ไงมันจะอ้วกเหรอมาสินี่นี่หัวหน้าบวกหัวหน้าบวกมา
เอ้ย มันมาอีกตัวนึง มาสิ เฮ้ยหัวหน้าใจเย็นๆใจเย็นโอ้ยมันอ้วกมันอ้วกมันอ้วก
เฮ้ยมันอ้วกไปตาย
หัวหน้ามันไม่ได้หัวหน้ามันไม่ได้มีแค่ตัวพีชหัวหน้า
เอ้ยมีราชา
นี่เหรอไอ้ราชา Skibidi ไปตายไปทุกคนจัดการอุ้ยมันถึกมากมันถึกมาก
ยา
โอ้ยโอ้ยโดนตีโดนตี
นี่แหละนี่แหละ โอ้ยทำอะไรหัวหน้าเออ
โอ้ยขอบคุณทุกคนมาก
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
นี่จังหวะนี้
ไหนไม่ไฟไหนไม่ไฟเฮ้ยหัวหน้า
โอ้ยหัวหน้าจะหนีเหรอ
ไปแล้ว
หัวหน้า
กรรมกรกรรมกร
ฉันไล่ออกเพราะว่านายฆ่าลูกค้าตายไม่ใช่นายทำให้
ไม
ใค่รฆ่าลูกค้าใครฆ่าลูกค้า
ลูกค้าตาย ไม่ลงไป
ไม่ทัน
ในไม่รู้แหละใครมาช้าไปแล้วไปแล้วเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกรถ โอ้ย
ไอ้ถึงแล้วเฮ้ยวันนี้ก็สนุกดีนะแต่เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อยู่ๆเราก็กลายเป็นหัวหน้าของพวก Cameraman เราก็ต้องมาฆ่าพวก Skibidi Toilet เฮ้ย ไปดีกว่าเฮ้
ไหนแล้วฮะหมายความว่าไงหัวหน้าตัวปลอม
อะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะก็เขาก็หัวหน้าให้สั่งไปฆ่าอีโถส้วมนั้นแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้
อ่ะตอนไหนไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ก็หัวหน้าสั่งอะเมื่อวานเนี่ยมีคนเขาโทรมานั่นไงมันมาละข้างหลังอ่ะ
อ่ะไหน
เฮ้ย
เออ
หน้าอย่างเหมือน
ใครเนี่ยเดี๋ยวนี่คือนายปลอมแปลงเป็นฉันเหรอ
เดี๋ยวฮะปลอมแปลงไม่
ปลอมตัวเป็นฉันเพื่อจะยึดบริษัท
คุณใส่ชุดมา คุณใส่ชุดมันผมทำไมโอ้โหโคตรเหมือน
โอ้ เหมือนเป๊ะเลย
เฮ้ย ไม่คุณใส่คุณใส่ชุดตามผมทำไม
โอ้ย ไม่คุณอะใส่ชุดตามผมคุณอายุกี่ปี
สองขวบ
อ่ะผมสี่ขวบผมอายุเยอะกว่าเพราะฉะนั้นผมใส่ก่อน
ไม่ แล้วเนี่ย Cameraman นี่คืออะไรเนี่ยเฮ้ย Speakerman นายมาทำอะไร
อ๋อสวัสดี
มาส่งเอกสารครับ
อ๋ออ๋อเอาไปตั้งด้านในเลย
เอามาไม่เอาตั้งไปข้างนอก
เอกสาร
ไม่ฉันเป็นหัวหน้า
อะไรเนี่ยคุณไป แล้วใครหัวหน้าเนี่ย
นายเป็นหัวหน้า
ฉันเนี่ยเป็นหัวหน้า
เฮ้ยแค่นี้มองไม่ออกเหรอ
เฮ้ยนาย
ฮะ
ฉันจะฟ้องนายข้อหาปลอมแปลงเป็นฉัน
ไม่อ้าวฉันก็ฟ้องได้ว่าปลอมแปลงเป็นฉันเหมือนกัน Speakerman เก็บของแล้วก็กลับบ้านไปได้เลย
เดี๋ยวผมขอดูลายมือหน่อย อะไร
ส่วน
ไม่ต้อง
ผมอะ
สปีกเกอร์แมน
ส่งแล้ว
เดี๋ยวผมขอดูลายมือหน่อย
นาย ฮะอะไร
อะไร ลบ
ลายมือ
นี่ถ้าเป็นลูกน้องอะต้องรู้ชื่อหัวหน้าใช่ไหมฉันชื่อว่า
อ่าฮะ
นี่ อ่ะ อ่ะนายเขียนลายมือซิ
ไหนเอามาดู อ่ะฉันเขียนเสร็จแล้ว
ไหนครับ
อ่ะ
ไม่ Speakerman ฉันนะเป็นหัวหน้าดูไอเนี่ยนะแต่ง
ใครเขียนด็อกเตอร์นนท์นะใครเขียนด็อกเตอร์นนท์
อ๋อ อ๋อไอนี่น่าจะเขียนนะ
ไม่นายอะไรเขียนด็อกเตอร์ฉันชื่อไฮเตอร์นานนายชื่ออะไร
ใครเขียน ไฮเตอร์นาน
ไม่ฉันชื่อไฮเตอร์นานนายชื่อด็อกเตอร์นนท์
อะไร
ไอไอเตอร์นั้นลายมือคล้ายๆกันอย่างเงี้ยในเอกสารเลย
ใช่ก็ฉันนี่ไง
ฮะ ไม่ชอฉันไง
เฮ้ย
เดี๋ยวนายไปเรียกตำรวจมาเราต้องคุยกันนาย
ไม่นายนายไปเรียกตำรวจมาเลยไปเรียกตำรวจมา
เดี๋ยวมาไป
เออไปเรียกมาเลยนายไม่นายไม่รอดแน่
เอ๊ะปิดเลยปิดประตูเลยไม่
อ้าวคุณไม่อยู่ข้างนอกล่ะยังไม่รู้เลยใครเป็นใครเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนายเราต้องมีเรื่องต้องคุยกันนายนั่ง
แล้วรู้เลยไหมเมื่อกี้อ่านี่นี่คนนี้อยู่นี่ครับแม่แมนรู้ไหมตอนที่เราไปออกไปปฏิบัติภารกิจอะเราไปกันสองคนใช่ปะล่ะตอนเนี้ยฉันไล่ออกไปแล้วเพราะว่ามันทำลูกค้าเสียชีวิตเขาตายไงฉันก็ไล่ออก
อ่ะ นายเป็นใครมาไล่ลูกน้องฉัน
ไม่นายเป็นใครไม่ยอมดูแลลูกน้องตัวเอง
ไม่ก็นายบอมแปมเป็นฉันอ่ะ
ปลอมแปลงอะไรใส่ชุดงี้แล้ว เฮ้ย
ไม่แล้วไหนตำรวจอ่ะนั่นไงตำรวจมาพอดีเลย
สวัสดีครับ มีอะไรให้
ตำรวจ
ช่วยครับ
คนนี้เขาปลอมแปลงเป็นหัวหน้าครับตำรวจ
What
ไม่นายแหละปลอมแปลง
เออ
โอ้ยนายปลอมแปลง
อ๋อคือนายอยากได้บริษัทนี้ใช่ไหม
ฮะ
คือนายปลอมแปลงไปใช้เพื่ออยากได้บริษัทนี้ใช่ไหม
ไม่นายอะปลอมแปลง
ไม่นายแหละปลอมแปลง
คุณตำรวจครับทำไงดีครับ
ชื่อชื่อที่นี่เป็นของใครล่ะ
โอเค
ของผมครับ
อ่าไฮเตอร์นาน
ใช่ครับไฮเตอร์นาน
ชื่อผมเอง
ชื่อผมเอง
ไหนดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
อ๋อไม่ได้มาครับ
ไหนคุณมีไหมครับ
แต่ผมมีครับสักครู่นะครับอยู่ในกระเป๋าตังค์
แต่ผมไม่ได้เอามานะเอา อะไรอ่ะ
อ่าคือนายอยากได้บริษัทนี้คือปลอมแปลงไปทำเพื่อมา
นี่
ไม่ได้ปลอมเป็นไงครับคุณตำรวจ
เขาเขียนถูกนะไฮเตอร์นาน
ของผมก็ไฮเตอร์นานแต่ผมไม่ได้บัตรมา
ใช่เหรอ
โอเคนายคือนายอยากได้บริษัทฉันมากนะก็เอากุญแจนี้ไป
ไปแล
อ้าว้
วไปแล
ห้ยุดหยุดหยุด
ว
เฮ้ยจับมันเร็วตำรวจจับมันจับมัน
ไป อย่าผมไม่ได้ทำอะไร
หยุด
ก็ผมไม่ผิดนะก็ผม
หยุดหยุดหยุด
ผมกินข้าวของผมเฉยๆแล้วเขาให้ผมเป็นหัวหน้า เฮ้ยเกิดบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ยไปแล้วกลับแล้วไม่อยู่แล้วเราจะซวยเอาอยู่ๆเราเป็นหัวหน้าคนแต่มันก็สนุกดีเหมือนกันแต่เราไม่เอาแล้วเว้ยกลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว